Hi everybody, welcome to Dark Souls two. มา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 เล่นเกมกัน เล่น Dark Souls สองกันนะจ๊ะ วันนี้เจ้าเดิมครับ ลิง กะ ลิง บวกกับน้อง Dark Man จะไปเล่นไหนกันเอ่ย เอ็ม พี ซี แล้วล่ะ
ข้างหลังไง ตามพี่ไปเลย
พี่พี่พี่ผมอยู่นี่พี่
รอฉันรอเธออยู่แต่
แต่ไม่รู้เธออยู่หนไหน Hey you hey you hey you
ไปไปเข้าไปไป
โอเค จับแล้วนะ พื้
ระวังนะชุดแรกเลย
ชื่ออ่ารู้รู้รู้จังหวะนี้รู้เฮ้ยโอ้โห
จังหวะนี้
จังหวะนี้ไม่รู้ เอ็น พี ซี เราทำดอยอะไรอยู่
มันเพิ่งมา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 
โอเคเดี๋ยวแป๊บก่อน น่าจะถือธนูมาด้วยวะ
โว้
โอ้โหโอ้โห
ฟ้าสุดยอด
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
เอ็น พี ซีโคตรโหดเลยอะตีทีชะงักตีทีชะงักอ่ะ
ต่อยต่อยต่อย
ระวังระวังระวัง
สมแล้วที่เราลากมาตั้งไกล
มันไม่อันนั้นเหรอ
นี่ไง นี่ไง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้เปลี่ยนดาบดีกว่าเว้ยไม่ไหวว่ะดาบช้า
ว่าอยู่ โอ้โหเต็มไม่น่าหมด เต็มไม่น่าหมดเต็มไม่น่าหมด
ไอ้สัสแม่งเข้าปอบ นี่
เอ็น พี ซี เราโหดว่ะ
โหดว่ะ
เออ
เฮ้ยจริงๆเรียกมาใช้นี่ก็จบเลยนะ
เออ โอ้โห มันสับที่โอ้โห
ระวังระวังระวังพี่ ให้จังหวะเฮ้ยถอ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 ย
เฮ้ยเฮ้ยถอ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 ยอ้า
เต็มเต็ม จังหวะนี้เต็มเต็ม
หน้าแหกเลยครับ
พี่ไปฮิวก่อนไป
เรามีไรเจม เพื่อ โอ้คิดถึงธนูอ่ะจังหวะนี้
เชื่อผมเถอะธนูเจาะแม่งไม่เข้า
เฮ้ยอย่างน้อยก็ช่วยสตันเลย ช่วยยิงให้เกิด การเป็นกระจก
เกี่ยวไหม
ไม่เกี่ยว
เออเจาะไปครับ เอ็น พี ซี ครับ ครับโหครับเจาะไปครับ
เบซีตีเข้าสี่สิบเลย
โอ้ตีเข้าทีละเท่าไหร่อ่ะ
โอ้ยลอย ยี่สิบ โห ตบตบตบ
โอ้มีดาบคู่เลย
เฮ้ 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 เย้ยโอ้โห
ผม เอ็น พี ซี โน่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 
โอ้โหหลบเกิดไม่ทัน
โอ้โหเกือบ
แดดแป๊บแป๊บ
ดื่มกันทุกคนนะจังหวะนี้ ดื่มกันทุกคนนะจังหวะนี้พี่พี่พี่ไปหาพี่ละ พุ่งไปละ
สวนตูดมันสวนตูดมันสวนตูดมันสวนตูด เฮ้ยเราจะกลับไปรัดเราจะเข้ามารัด
ไม่ทันครับ เอ็น พี ซีเก็บครับ
เอา อีบ้าเอ้ย
เย้ชนะแล้ว
เอ้ยอ้าวอ้าวอ้าว
ชนะแล้วไปขึ้นท็อปไลน์
เพ่งเพ่งรอดตีนี่หน่อย
โอเครอบมัน
เฮ้ย โอเค
ทัน
มา
ทันเฉยอ่ะ
ตีนมาแล้วตีนมาแล้ว
ทันเฉย
เฮ้ยอือหือ ขยับขยับหนีตีนเหรอโอเค
พี่อยู่ไกลก็ได้นะเดี๋ยวผมเคลียร์ไอ้สองตัวนี้ก็ได้
จะจะ อ่ะเหรอ
ไว้อยู่
โอเค โหให้เราบู๊บ้างดิ
เป็นเป็นผู้หญิงอยู่กับบ้าน ยาวกว่าเรือน
อยู่กับบ้านกับเรือนเอ้ยเย่ากับเรือนเฮ้ยตีนมา
มันมาหาตีนว่ะ ตบหน้า
ตบตบ ตบแม่ตบเขาให้
อู้ตบเต็มหน้าเลย
มาทางนี้แม่ตบเขาให้
เออเป็นอย่างนี้
มาทางนี้แม่ก็ตบเขาให้สิคะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอย่ายกตีนอย่ายกตีนมันไม่ดีอ้าตีน
เหยียบซ้ำโอ้ยหลบได้
เอ้ยขวาง
จิ้มจิ้มจิ้ม ผมว่าผมหลบดีกว่าเดี๋ยวมีการเหยียบมันเกิดขึ้น เข้ามาชิดๆเกิน
เหยียบตบตบตบจริงนะห้าสิบแม่ก็ตบแม่ก็ตบแม่ก็ตบ
ค้างแล้ว
ใครคะ
ผม
อ้าว
หลุดแล้วเนี่ย
แม่ตบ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 
ใช่ไหมหลุดแล้วใช่ไหม
แม่ตบ แม่ตบเอีย จบชนะ ใสแต่ยืนค้างรอชิบหายแล้วรอดเลย
น่ะหลุดจริงด้วย
หลุดเลย
แต่ก็ยังได้โอเค
โอเค อ้าว เอ็น พี ซี ก็วิ่งหายไป
ยังโอเค
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเจอเรามา โอเค งั้นเราก็พักผ่อนกันเพียงเท่านี้พรุ่งนี้มาเจอกันใหม่
เออ
พรุ่งนี้เจอหรือเปล่าไม่รู้
ไม่รู้ดูก่อน
ดูก่อน ถ้าไม่นอนจนตื่น
ใช่ไหม
เดี๋ยวเขาว่าไงวะ
ไม่รู้พูดเอง
งง
งง
พูดเองเออเองเอ้ยงงเอง
งงเอง
เอองง ไม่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 ได้ใส่หมวกลงไปด้วยนะเมื่อกี้
ฮะ
เนี่ย
เออเออเปิดโชว์หน้าได้ป่ะ
จุ๊บจุ๊บแก้มป่องมากเลยน่ารัก หอมทีดิ